อุ้ยคุณยูยูว่าเหมือนนะยูว่าเหมือนนะ
โอเคน่าจะเสร็จแล้ว
โอเค โอเคโอเคโอเคโอ้อ่า movie
อะไร
ถือว่าคำใบ้ยังอยู่ครบ มาโอเค ไป
ขอตัวก่อน
ถือว่านิโก้สื่อสารได้ โอ้ not bad
โอ้
movie อาจจะอาจจะได้นะข้อนี้อาจจะได้นะ ถ้าถ้าถ้ารู้จักอ่ะเพราะว่าวาดมาเหมือนนะนี่อันนี้อ่ะเขาวาดเหมือนนะไอในหนังเรื่องอะไร
เป็น action movie ไหม
แฟนตาซีอ่ะ you คิดว่าหน้าตามเป็นยังไงไอตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง
กินปลาไหมชอบ
กินปลามันอ่ะกินเนี่ยไอ้นี้ไอ้นี้อ่ะ
ผมเอ่อ Smeagol Smeagol
Yeah, I think so.
Hvordan siger man ringen?
Yeah, Lord of Rings.
Yeah, Lord of Rings.
Yeah.
Smeagol.
Smeagol.
จะมีกับ
Yeah.
Smeagol เป็นชื่อ
อ๋อ
ชื่อ Smeagol
Lord of the Rings.
โอเค
อ่ะ
Lord of the Rings. Gollum Gollum.
ก็โอเคมาเอ๋
ทำไมทำไมแพทริกมีผมเยอะมากอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ทำไม